คลิปวิดีโอนี้เป็นการสอนวิชาภาษาไทย เรื่องสระคงรูป น้องๆ สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นดังต่อไปนี้ได้เลยนะคะ เพื่อศึกษาเพิ่มเติม ก่อนอื่น เดี๋ยวเราไปดูความหมายของสระคงรูปกันก่อนนะคะ สระคงรูป หมายถึง สระที่ประกอบด้วยคำที่มีตัวสะกดแล้ว ยังปรากฏรูปสระให้เห็น ตัวอย่างเช่นคำว่ายาย สะกดได้ว่า ยอ อายอยาย น้องๆสังเกตเห็นไหมว่าสระอายังคงรูปให้เราเห็นอยู่นะคะ สระคงรูปได้แก่ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอุ สระอู สระเอ สระแอ สระโอ สระอ สระเอีย และสระเอือค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำกันเลย สระคงรูปตัวแรกคือสระอา อย่างเช่น จาน ต่าย ต่อไปสระอิค่ะคำว่าหิน และคำว่าบิน สระต่อไปคือสระอี อย่างเช่นคำว่าจีนคำว่าครีม ต่อไปสระอึ อย่างเช่นคำว่าตึกคำว่าดึง สระคงรูปตัวต่อไปคือสระอุ อย่างเช่นคำว่า ลุงคำว่าถุง สระอูคำว่าลูก และคำว่าดูด เอ อย่างเช่นคำว่า เล่นน้ำ แอ อย่างเช่นคำว่า แยม สระคงรูปตัวต่อไปคือสระอ อย่างเช่นคำว่าสอน และคำว่านอน สระโอค่ะ อย่างเช่นคำว่า โรงเรียน สระเอือ อย่างเช่นคำว่า เพื่อน และสระเอีย อย่างเช่นคำว่าเตียง เป็นยังไงบ้างเอ่ย น้องๆสังเกตเห็นไหมว่า สระคงรูปยังปรากฏรูปสระเมื่อมีตัวสะกด ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ คุณครูฝากให้น้องๆ กดไลค์ กดติดตามคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ